Hello, good evening everybody. Hi 大家好สวัสดีครับ
บ๊ายบายไว้เจอกันอีกนะคะ
วันนี้ อ่า老师หวัง老师นะครับ老师หวังจะมาให้ทริคในการแนะนำตัวเองนะครับ ในการสาธิตการสอนนะครับ ในส่วนของภาษาจีนนะครับ ครูสังกัดกทมนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอเรื่องหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องตัวเลขนะครับ วันนี้โอเค สมมติเราเข้าไปในห้องนะครับ เจอคณะกรรมการนะครับ ก่อนอื่นเลย เราเอาเนื้อหาการสอนเนี่ยที่เราปริ้นมาให้คณะกรรมการนะครับ ตั้งไว้บนโต๊ะแจกท่านละชุดท่านละชุดนะครับ โอเค นะครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ แนะนำตัวกันก่อนนะครับ ให้คณะกรรมการได้รู้จักนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราก็เรียนคณะกรรมการที่เคารพ คุณครูทุกท่าน กระผม นายภาวิทย์หมัดแกแรต สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาเอกภาษาจีน ปัจจุบันประกอบอาชีพครูสอนภาษาจีนในสังกัดกรุงเทพมหานคร และติวเตอร์ภาษาจีนทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ มีประสบการณ์ในการเรียนการสอนภาษาจีนเป็นเวลามากกว่า ห้า ปีในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งเอกชนและโรงเรียนรัฐบาลครับ ปัจจุบันประจำสอนอยู่ที่โรงเรียนคลองปักหลัก尊敬的各位老师，亲爱的同学们，大家好。我叫帕维马盖勒，我毕业于泰国南方大学人文与社会学院中文专业。目前我在曼谷当老师，我已经经历过了当五年老师，比如在公立学校和私立学校，有很多学校我已经学过了，所以呢，我今天来啊、呃、向大家展示，我真的非常高兴，但是我没有什么兴奋，没有什么激动，没有紧张，我很开开心心认识大家，谢谢邀请我过来面试นะครับ เราก็แนะนำตัวเองภาษาจีนคร่าวๆนะครับ โอเค อันนี้วันนี้คร่าวๆ จากนั้นคณะกรรมการนะครับก็จะสอบถามนะครับ ต่างๆ ที่อยู่อยู่ที่ไหน พักอยู่ที่ไหน สอนอยู่ที่ไหน เป็นไงบ้างสอน จบปตรีปโทปเอกว่าไปนะครับ เกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่เราก็ บอกว่ามี พาหนะที่ค่อนข้างที่จะสะดวกในการเดินทางนะครับนักคุณครูทุกท่าน โอเค สมมุติกรรมการนะครับ ให้เราเริ่มสอนใช่ไหมโอเค 嗨大家好 วันนี้นะครับ 老师จะมาสอนเรื่องอะไรเอ่ย อ่าโอเค เนื้อหาวันนี้นะครับ ที่เด็กๆเห็นก็คือเรื่องอะไร เรื่องของตัวเลขนะครับ the number นะครับ ก็คือ数字อ่า数字数字แปลว่าตัวเลขนะครับ โอเค วันนี้เราซื้อจะมาให้ทุกคนได้เรียนรู้และก็สนุกสนานไปกับการเรียนเรื่องตัวเลขภาษาจีนนะครับ เรามาเริ่มอ่านกันเลย โอเค ทุกคนอ่านตามเราซื้อนะครับ 一二三四五六七八九十ทุกคนอ่านตามอีกรอบหนึ่ง一二三四五六七八九十十ก็คือสิบนะครับ十นะครับอ่าต่อไปอีกรอบหนึ่งให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองนะครับ ลองดูนะครับ อ่านได้ไหมอ่านักเรียนคนแรก เลขนี้คืออ่านว่าอย่างไร เลขหนึ่งภาษาจีนคือ อีเก่งมาก เลขสองล่ะอ้อเลขสามล่ะซานโอ้โหคาบแรกเก่งมากเลยนะครับ ขนาดยังไม่เคยเรียนนะ โอ้โห เก่งมาก ต่อไปนักเรียนท่านที่สองนะครับ